สวัสดีนะครับทุกคนก็วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BABA BANK นะครับวันนี้พี่เอาภาพงูกินหนูมาให้ดูนะครับ ทุกคนก็อันนี้เป็นการที่พี่ให้อาหารงูนะครับ งูในรูปเออในคลิปเนี่ยจะเป็นพันธุ์คอร์นสเนคนะครับ แล้วก็หนูที่พี่ให้เนี่ยจะเป็นหนูแช่แข็งนะครับ พี่ไม่ได้ให้หนูเป็นๆนะ เพราะว่าพี่ก็ใจไม่ถึงจริงๆนะครับ พี่ก็จะให้เป็นหนูแช่แข็งนะครับ นี่เขาก็จะแบบค่อยๆกลืนลงไปแบบนี้นะ นี่ก็ดูแล้วอาจจะแบบ น่ากลัวหรืออาจจะไม่ถูกจริตใครนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพธรรมชาติการกินของเขาจริงๆ ก็ไม่ควรไปรบกวนในเวลากินของเขานะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่อยากถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยไม่ค่อนข้างที่จะชินแล้วนะครับกับการที่พี่ถ่ายแบบนี้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วนะครับ นี่วิธีการกินของเขาก็คือเขาจะค่อยๆขย้อนหนูลงไปในท้องนะครับ โดยใช้กล้ามเนื้อลำตัวเนี่ย ค่อยๆบีบรัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอาจจะดูหวาดกลัวน่าน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เป็นภาพเอ่อธรรมชาติวิธีการกินของเขานะครับ ก็ เออสำหรับช่วงเนี้ยที่พี่ห่างหายไปก็ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าแบบติดโควิดด้วยแล้วก็ติดแบบเหมือนภารกิจต่างๆ การทำงานอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าพี่มีงานประจำที่ต้องทำเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้โควิดก็รักษาเนี่ยรักษาตัวเป็นไม่ได้ก็อยู่บ้านใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กันอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงถ้าสถานการณ์ดีกว่านี้พี่จะออกมาทำคลิปอีกเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ